นะครับเราจะ เอา ยากับ ผ้าห่มไปให้น้องเอเคอร์นะครับที่บ้านย่าเขานะครับ โดยการเดินทางด้วย ยาง ลอยน้ำของเรานะครับ ไปดูกันครับเราจะเดินทางจาก ที่ร้านคาเฟ่ Ban Hia นะครับ ไปทาง แม่น้ำนะครับ เราจะพายห่วงยางไปนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำที่ Koh Kret นะครับก็ได้ เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะ เปิดร้านได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวต้องทำการซ่อมพื้น บริเวณริมน้ำอีกนะครับที่ไม้กระดานได้หลุดไป 4-5 แผ่นนะครับผม ขาไปเราก็จะสะดวกหน่อยนะครับเพราะว่า ตามน้ำครับผม นี่คือเสาที่เราจอดเรือนะครับปกตินะครับเหลือแค่นี้ครับ <laughs> ค่อนข้างมืดนิดนึงนะฮะ
คลิปวิดีโอนี้ที่ผมถ่ายไว้นะครับ เป็นช่วง 3 อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะครับ
นี่จะเป็นบริเวณ
เป็นช่วงที่น้ำท่วมนะครับ
ถนน
แต่ปัจจุบันนี้น้ำได้ลงแล้วนะครับ
ตลาดนะครับ ที่ปกติ
ที่ Koh Kret นะครับ
จะเป็น
มาเที่ยวกันได้นะครับ
ทางเดินของนักท่องเที่ยวนะครับเวลาเสาร์อาทิตย์นะครับ ร้านค้าก็ยังไม่สามารถเปิดทำการได้นะครับ แต่ระดับน้ำ เริ่มลดลงแล้วนะครับผมก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับ ผมว่าไม่น่าเกิน2อาทิตย์เราน่าจะเปิดทำการได้นะครับที่ Koh Kret ผู้ประกอบการร้านค้านะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็เริ่มมาทำความสะอาดร้านบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าระดับน้ำที่ เริ่มลงแบบนี้นะครับทำให้ถ้าร้านไหนเนี่ยเริ่มมาทำความสะอาดก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ เวลาน้ำแห้งแล้วเนี่ยเราจะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำเยอะนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ร้าน ในหลายๆร้านนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมาทำความสะอาดกันแล้วนะครับ ส่วนผมร้าน Ban Hia ก็ ทำความสะอาดทุกวันเลยฮะ คือน้ำแห้งเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะ เปิดทำการได้ นะครับผม ได้ เดินทางกลับมาถึงร้าน Ban Hia นะครับผม น้ำก็ยัง สูงอยู่นะฮะริมน้ำ แต่ช่วงเช้าก็จะแห้งนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดล้างคราบโคลนคราบเลนได้นะครับ วันนี้ผมได้ทำการ กำจัดผักตบชวา ที่ริมน้ำ คาเฟ่ Ban Hia ด้วย นะฮะ ก็ทำให้ วิวบริเวณ ด้านขวามือ ก็ โล่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูสะอาดตามากขึ้น หลายๆอย่างนะครับ ช่วง น้ำท่วมนี้ทำให้เราสอนอะไรผมได้หลายเรื่องนะครับผม เรื่อง บริหารจัดการนะ การทำร้าน ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ต้องเรียนรู้ฮะ แล้วก็ ศึกษาหาข้อมูล อยู่ตลอดเวลานะฮะ ตรงนี้ก็จะทำให้ เรา ได้ เรียนรู้มากขึ้นนะ สอนตัวเองนะ การทำธุรกิจไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่าย
ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับ ไว้เจอกัน ใหม่นะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ